ดีใจทำไงคะ <laughs> อันนี้คือต่อสำเร็จนะคะ ต่อสำเร็จ <laughs> เก่งมากๆเลย ตบมือค่ะ ทำใหม่ลูกอะทำใหม่ ต่อใหม่ เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ เก่งมากเลย เก่งสุด
ตามจำใจ
ๆ อ่า อ่า เพลงมา โยกหน่อย โยกหน่อย อ่า เออ ตัวเธอ เออ โยกค่ะ ไม่รู้ทำไม
จำใจ
อืม
จำใจ
อ่า เอาให้ถูกตั้งลูก เก่งมากค่ะ เอ้ย เก่งมากค่ะ อ้าว มันตก มันเบาลูก เอาใหม่ค่ะ เอาต่อให้ถูกตัง โอเค แบบนั้นก็ได้ค่ะ แล้วก็ต่อให้มันถูกลูก ได้ไหมคะ อ่า เก่งมาก อีกด้านหนึ่งค่ะ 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 พลิกค่ะ พลิกมือ หมุนขึ้น กลับขึ้น ไม่ใช่ อีกด้านหนึ่งลูก มานี่ มานี่ มาทำให้ อย่างนี้ อุ้ย อุ้ย โอ้ อย่างนี้ค่ะ เนี่ยดูแม่นี่ แบบนี้ แล้วต่ออย่างนี้ อ่ะ ตอมทำบ้างค่ะ อ่ะ ตอมต่อใหม่แล้ว เอาอันนี้มาใส่อันนี้ลูก เอาขึ้นมาสิคะ เอาใหม่อะ ทีละอันอีกต่างหากเลยเนี่ย อ่ะ ควบลง ควบลงลูก คว่ำ คว่ำ อ้าว เก่งมาก เอา โอ้โห ทำเองด้วย แม่ไม่ต้องทำให้ เก่งมากๆเลย เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ เก่งมาก
อย่างจะได้ระดับเออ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 
ใคร อ่าเร็วๆค่ะลูก
หลอกก็ได้อะ
โอ้เก่งมากค่ะ เก๋าเก่ง กี่ชั้นแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้วมั้ง หืมเก่งมากค่ะ เก่งมากอันสุดท้ายแล้วค่ะ เย้สำเร็จแล้วทำยังไงคะ เย้ ดีใจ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 
ขนมขนม
ขนมไหนลูกบัจใจขนมอันนั้นยาค่ะยาครีมเอาไว้ขายเนาะ
เป็น
ฮะ
ใช้เพชร
ใส่แพมเพิร์สอ๋อถ้าเกิดสมมุติว่าเราเราก็จะใส่แพมเพิร์สเราต้องใส่ครีมแต่บ่ใส่ครีมมันนี่เนาะ อันนี้เป็นครีมของผู้ใหญ่เราตอนเป็นเด็กอยู่ เนาะลูกเนาะ
ชัวชัวที่นี่
อ่าอ่า
ไม่ใช่
อ่าแม่เป็นผู้ใหญ่แล้วแม่ใส่ได้เนาะ โอเค
ไม่เล่นไม่เล่น
ดินดินดุกดิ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 กดีใจดินดุกดิกดุกดิกต่อได้แล้ว เก่งมากค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เจ้าเดี๋ยวแม่จะใส่ครีมเนาะเป็นผู้ใหญ่ใส่ได้แล้วเนาะ
เนื้อแล้ว
ใหญ่แล้วน้องตอมเป็นเด็กอยู่ท่านตอมใหญ่แม่ให้ใส่เด้อ โอเค เนาะ
อาตาบัดบ้าน
อะตอมแปลงบ้านแปลงสำเร็จแล้วลูกเก่งมากค่ะ เก่งมากๆมาเป่าปาปาเป่าผู้
มาป้ามาเป่าผู้
พังก่อบ้านพังก่อ
เคยปบบอลน้อย
อ่าคือปอจัดการเลยเนาะ อืม
จะเอาหน่อย
สายอ้องเลยกับปาปาคือปอจัดการเนาะ
หมุนหมุน
อ่าโอเคบ๊ายบายดีกว่าพอละ บายค่ะสวัสดีค่ะด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวก็แม่ถามก่อนนี่ชื่อเด็กหญิงอะไรคะ เด็กหญิง
To fish.
สุอะไรนะ อย่าเพิ่งมาดูสุอะไร
จีจีจี
เออเออเด็กหญิงอะไรคะคนนี้เด็กหญิงอะไรคะสุ สุอะไรนะ
ตับแช่ตับแช่ค่ะ
ฮะ
ไม่ใช่
อ่าเดี๋ยวแม่ก่อยใส่สุพัฒน์สอนนามสกุลอะไรนะ อ่ะไม่สนใจละไม่สนใจละ
ไม่ใช่
โอ้โหเอาของแม่ไปใส่ละ ก็น้องตอมให้แม่ใส่ไม่ใช่เหรอเมื่อเช้าอ่ะ
ไม่ใช่เขียวครับ
ฮะ
ไม่ใช่มาผมไม่ไม่ใช่มาผม
ที่คาดผมของแม่อะลูก นั่นตอมมาไปใส่แล้ว อืมอืมอืม อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ค่ะ